สวัสดีครับนักเรียน พบกับคุณครูอารมณ์ช่วยเรืองอีกแล้วนะครับ กับการสอนออนไลน์ด้วยวิดีโอการสอน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา เรื่องที่ครูจะมาสอนวันนี้ก็คือระบบขับถ่ายนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ร่างกายของเรา โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้คือ เพื่อให้นักเรียนได้อธิบายอวัยวะและหน้าที่ในระบบขับถ่ายได้ถูกต้องนะครับ เพื่อให้การเรียนรู้ประสบความสำเร็จมากที่สุด ครูขอให้นักเรียนได้ปฏิบัติตามขั้นตอนในการเรียนรู้ดังนี้นะครับ หนึ่ง ชมคลิปการสอนตั้งแต่ต้นจนจบ สอง เตรียมอุปกรณ์สำหรับทำใบงานหรือการบ้านนะครับ สาม ทำใบงานและการบ้านจนเสร็จนะครับ แล้วก็เก็บไว้ส่งในโรงเรียนเปิดภาคปกตินะครับ และ สี่ ศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือเรียนหรือจากแหล่งความรู้อื่นๆ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ที่กว้างขวางมากขึ้นนะครับ ครูหวังว่าพวกเราคงพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วนะครับ ขอให้พวกเราทุกคนได้เรียนรู้หรือดูคลิปนี้อย่างมีความสุขนะครับ พร้อมกันแล้ว เราไปชมคลิปกันเลยครับ
คุณหมอครับ ทำไมเวลาที่เราวิ่งร่างกายจะต้องมีเหงื่อออกมาด้วยล่ะครับ เจมไม่เห็นชอบเหงื่อนี่เลย ตัวเจมเหม็นไปหมดแล้ว
เอาน่า เวลาที่ร่างกายของเราเผาผลาญพลังงาน ก็ย่อมจะมีของเสียออกมาอยู่แล้ว เหงื่อน่ะเป็นแค่หนึ่งในรูปแบบของระบบการขับถ่ายของเสียจากร่างกาย
ทำไมร่างกายเราต้องมีระบบขับถ่ายด้วยล่ะครับ
ระบบขับถ่ายของร่างกาย หรือระบบกำจัดของเสียจากร่างกายนั้น นอกจากช่วยขับถ่ายของที่ร่างกายไม่ต้องการแล้ว ยังเป็นระบบที่ช่วยควบคุมปริมาณน้ำในร่างกายให้สมดุลด้วยนะ
แล้วระบบขับถ่ายหรือระบบการกำจัดของเสียทางร่างกายมีอะไรบ้างหรอครับ
ระบบขับถ่ายหรือการกำจัดของเสียทางร่างกายมีสามทาง คือ หนึ่ง ทางผิวหนัง สอง ทางปอด สาม ทางไต
แล้วระบบขับถ่ายหรือการกำจัดของเสียทางร่างกายทางผิวหนังนี้มีอะไรบ้างหรอครับ
ระบบขับถ่ายที่ออกมาทางผิวหนังจะอยู่ในรูปแบบของเหงื่อ
อวัยวะส่วนใดเป็นตัวขับเคลื่อนออกมาเหรอครับ เจมส์ถึงได้มีเหงื่อได้เต็มตัวแบบนี้
เหงื่อก็จะถูกขับออกมาทางรูเหงื่อ ซึ่งถูกผลิตจากต่อมเหงื่อที่อยู่ใต้ผิวหนังน่ะ
ต่อมเหงื่อที่อยู่ใต้ผิวหนังนี้ซ่อนอยู่บริเวณอวัยวะใดในร่างกายบ้างเหรอครับ
ต่อมเหงื่อแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ ต่อมเหงื่อขนาดเล็กจะมีอยู่ในทุกส่วนของร่างกาย เช่น บริเวณศีรษะ แขน ขา ในขณะที่ต่อมเหงื่อขนาดใหญ่นั้นจะอยู่ที่บริเวณรักแร้ ซึ่งต่อมเหงื่อขนาดใหญ่นี้มักจะมีกลิ่นที่รุนแรงมากกว่าต่อมเหงื่อขนาดเล็ก
มิน่าล่ะ เวลาเจมส์วิ่งทีไร เหงื่อออกที่บริเวณรักแร้เยอะ และมีกลิ่นแรงกว่าบริเวณส่วนอื่นของร่างกายอยู่เสมอเลย
แล้วเวลาที่เจมส์วิ่ง เจมส์สังเกตเห็นการกำจัดของเสียของร่างกายทางอื่นอีกไหม
เอ๊ะ ไม่รู้สิครับ เจมส์แค่สังเกตเห็นว่า เจมส์จะหายใจออกเร็วกว่าเวลาที่เดินปกติอะครับ
การหายใจออกนั่นแหละ รูปแบบของการกำจัดของเสียทางปอด
ยังไงเหรอครับ เจมส์งง
เจมส์จำได้หรือเปล่าว่าปอดทำหน้าที่อะไร
เจมส์จำได้ว่าปอดจะต้องทำหน้าที่ขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกาย แล้วก็ผ่านออกมาทางลมหายใจออก อ๋อ ใช่แล้ว เจมส์เข้าใจแล้วครับ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือของเสียจากร่างกายที่ปอดขับออกมาในรูปของลมหายใจออกนั่นเอง เออ คุณหมอครับ เจมส์รู้สึกหิวน้ำมากเลย เจมส์ขอดื่มน้ำหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิเจมส์ เป็นธรรมดานะเจมส์ เสียน้ำในรูปของเหงื่อไปมาก ก็ต้องดื่มน้ำเพื่อชดเชยน้ำในร่างกายที่เสียไป ค่อยๆดื่มน้ำนะ เดี๋ยวจะจุกเอาได้ เจมส์จำได้หรือเปล่าว่าปอดทำหน้าที่อะไร
ครับคุณหมอ ตอนนี้เจมส์พร้อมที่จะรู้จักระบบการกำจัดของเสียของร่างกายระบบต่อไปแล้วครับ
ต่อไปเป็นระบบการกำจัดของเสียทางไตน่ะ
ไตมีลักษณะเป็นอย่างไร แล้วอยู่ตรงส่วนไหนของร่างกายเหรอครับ
ไตเป็นอวัยวะที่มีลักษณะคล้ายเมล็ดถั่วมีสองข้าง ซ้ายและขวา อยู่บริเวณด้านล่างช่องท้อง ซึ่งอยู่ใกล้กระดูกสันหลังบริเวณเอว โดยไตจะมีส่วนที่เว้ามีลักษณะเป็นกรวย เรียกว่ากรวยไต และมีท่อไตต่อไปยัง
คุณหมอครับ สงสัยเมื่อกี้นี้เจมส์จะดื่มน้ำมากเกินไป เจมส์ขออนุญาตไปปัสสาวะนะครับ
เป็นยังไงเจมส์ไปขับของเสียจากทางไตเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอ
อะไรครับ ของเสียที่ร่างกายขับออกมาจากไตอะ
ไตก็จะขับของเสียผ่านท่อไตไปยังกระเพาะปัสสาวะในรูปของน้ำปัสสาวะยังไงล่ะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเจมส์ก็ขับของเสียจากทางไตออกเรียบร้อยแล้วล่ะครับ เอ คุณหมอครับ แล้วการกำจัดของเสียหรือระบบขับถ่ายทางลำไส้ใหญ่ล่ะครับ คืออะไร
โอ้ย
คุณหมอเป็นอะไรเหรอครับ
ของเสียจากทางลำไส้ใหญ่กำลังจะโจมตีหมอน่ะ ออกจากห้องน้ำแล้วหมอรู้สึกดีขึ้น เพราะได้กำจัดกากอาหารที่ไม่ใช้ในกระบวนการย่อยแล้ว ซึ่งคนทั่วไปเข้าใจว่าเป็นของเสีย โดยกากอาหารนี้จะเหนียวและข้นเป็นของแข็ง ซึ่งลำไส้ใหญ่จะบีบตัวเพื่อให้กากอาหารขับเคลื่อนออกสู่ร่างกายในรูปของอุจจาระไงล่ะ
แล้วกลิ่นผายลมคืออะไรเหรอครับ
ผายลมเนี่ยก็เป็นแก๊สที่ร่างกายเราปล่อยออกมา หมอขอตัวไปทำธุระก่อนนะเจมส์
เดี๋ยวก่อนสิครับคุณหมอ คุณหมอ แล้วผายลมเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะครับ
คุณหมอหนีเจมไปทำธุระเสียแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับน้องๆ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าผายลมเกิดขึ้นได้อย่างไร โดยทั่วไปการผายลมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของมนุษย์ ซึ่งในวันวันหนึ่งคนเราอาจผายลมได้ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง คิดเป็นปริมาณแก๊สที่ปล่อยออกมาคือ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง ลิตรต่อวันเลยนะครับ โดยผายลมเกิดจากการรวมตัวของแก๊สหลายชนิด โดยแบ่งออกเป็นแก๊สที่ไม่มีกลิ่นร้อยละ เก้าสิบเก้า มีส่วนประกอบหลักๆได้แก่ ไนโตรเจน คาร์บอนไดออกไซด์ ไฮโดรเจน ออกซิเจน และมีเทน และแก๊สที่มีกลิ่นมีร้อยละหนึ่งเท่านั้น ซึ่งเกิดจากการย่อยสลายของแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ ซึ่งทำให้เกิดแก๊สจำพวกกำมะถัน ได้แก่ ไฮโดรเจนซัลไฟด์ ซึ่งเป็นสารที่มีกลิ่นเฉพาะตัวเป็นกลิ่นผายลมนั่นเองครับ ระบบขับถ่ายหรือระบบการกำจัดของเสียในร่างกายนั้นมีด้วยกันสามทาง ซึ่งสามารถสรุปได้ดังแผนภาพครับ ระบบขับถ่ายหรือระบบการกำจัดของเสียทางร่างกายนั้น มีอวัยวะที่เกี่ยวข้องคือต่อมเหงื่อ ไต และปอด โดยอวัยวะต่างๆเหล่านี้ นอกจากจะทำหน้าที่ในการกำจัดของเสียแล้ว ยังมีการรักษาสมดุลของน้ำภายในร่างกายอีกด้วยครับ ของเสียที่เป็นของเหลวจะถูกกำจัดออกสองทางคือทางไตในรูปของปัสสาวะ และทางต่อมเหงื่อในรูปของเหงื่อครับ ซึ่งภายในเหงื่อนี้จะมีน้ำเป็นส่วนประกอบใหญ่ โดยมีเกลือโซเดียมคลอไรด์และยูเรียเป็นส่วนประกอบครับน้องๆ ปอดเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่ในการขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในระบบขับถ่าย โดยปอดจะขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาในรูปของลมหายใจออกนั่นเองครับ คนเราต้องขับถ่ายเอาของเสียออกมาตลอดเวลา และจะถ่ายออกได้หลายทางเช่นทางผิวหนัง ทางปัสสาวะ ทางอุจจาระ แต่เมื่อเราอยู่ในหน้าหนาว หรือในขณะที่อากาศเย็น เราจะไม่ค่อยมีเหงื่อเพราะอากาศไม่ร้อน เราจึงต้องขับถ่ายเป็นปัสสาวะแทนการขับเหงื่อออกมาจากผิวหนังครับ น้องๆทราบหรือไม่ครับว่าการกลั้นปัสสาวะบ่อยๆ จะเป็นผลเสียต่อระบบการทำงานของไต เนื่องจากอาจจะทำให้ของเสียที่ไตขับออกมาไหลย้อนกลับเข้าไปในไตและเกิดเป็นโรคนิ่วได้ครับ ตอบแบบทดสอบกันถูกหมดหรือเปล่าเอ่ย อย่าลืมนะครับว่าระบบขับถ่ายเป็นระบบที่ช่วยกำจัดของเสียและรักษาสมดุลของน้ำในร่างกายเรา ดังนั้นเราต้องหมั่นขับถ่ายให้เป็นเวลา ไม่ควรกลั้นปัสสาวะหรืออุจจาระไว้นานๆ เพราะอาจจะก่อให้เกิดผลเสียต่ออวัยวะภายในร่างกายได้ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ลากันไปก่อน รักษาสุขภาพของระบบอวัยวะภายในร่างกายด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เป็นไงล่ะครับนักเรียน สื่อการสอนของครูที่นักเรียนได้ชมจบไปแล้ว ครูหวังว่านักเรียนคงมีองค์ความรู้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ครูตั้งเอาไว้นะครับ เพื่อเป็นการสรุปองค์ความรู้อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ครูจึงได้เตรียมใบงานมาฝากให้นักเรียนได้ปฏิบัติหรือได้ทำกันด้วยนะครับ นี่คือใบงานหรือการบ้านนะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนได้อ่านคำชี้แจงหรือคำสั่ง แล้วก็ได้คัดลอกใบงานนี้ทำลงในสมุดวิชาสุขศึกษานะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ขอให้เก็บเอาไว้ส่งให้กับคุณครูในวันที่โรงเรียนเปิดเรียนปกตินะครับ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้นักเรียนคงจะเรียนรู้อย่างมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้คุณครูอารมณ์ช่วยเรือง ต้องขอยุติการสอนไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Ocean Elements.